ผมมีหน้าที่ให้ขึ้นไปแบบเหมือนวัดคานบัวตรงเพดานโบสถ์ครับก็ทำกับรุ่นพี่2คนมันกำลังจะข้ามไปนั่งร้านอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าพี่เขาข้ามไปแต่ตอนนั้นผมคิดว่าผมจะข้ามไปได้แต่ว่าเหมือนเกิดล้อมันเลื่อนครับกะโหลกผมแตกครับ นายชินวัตร จันทร์อุดมนะครับบ้านเกิดผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชผมมาเรียนที่ศาลายาบัณฑิตพนศิลป์นะครับคณะศิลปะวิจิตรครับตอนเด็กๆผมก็ชอบวาดรูปเล่นปั้นอะไรเงี้ยครับมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบแม่ผมเสียแล้วก็ผมอ่ะมันเสียศูนย์ไปตอนนั้นผมจะจบม.3 แล้วผมอ่ะเข้าไปเรียนความสามารถพิเศษแล้วอาจารย์ศิลปะเขาแนะนำมาว่าถ้าอยากเรียนศิลปะแบบโดยตรงให้ผมไปมันมีอยู่ที่นึงก็คือวิทยาลัยช่างศิลป์ผมก็เลยไปเรียนที่นั่นเรียนมาก็มาต่อมหาวิทยาลัยก็ต่อศิลปะเหมือนเดิมครับ ตอนที่ผมเรียนศิลปะพ่อก็มันถ้าผมจะซื้อสีซื้อผู้การอะไรเงี้ยพ่อก็ให้ตังค์มาแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาก็สนับสนุนเต็มที่ครับ ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ใกล้จะรับปริญญาแล้วผมก็จะหาตังค์แล้วมีรุ่นพี่ติดต่อมาว่ามีจ็อบมาให้ไปเขียนโบนะครับผมก็ขึ้นไปก็ไปทำอยู่ตอนแรกก็โอเคดีครับวันนั้นมันเป็นวันที่ผมทำเหมือนทุกๆวันแต่ว่าผมมีหน้าที่ให้ขึ้นไปแบบเหมือนวัดคานบัวตรงเพดานโบสถ์ครับก็ทำกับรุ่นพี่2คนมันกำลังจะข้ามไปนั่งร้านอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าพี่เขาข้ามไปแต่ตอนนั้นผมคิดว่าผมจะข้ามไปได้แต่ว่าเหมือนเกิดล้อมันเลื่อนครับแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็มารู้สึกตัวตอนที่ตัวเองนอนอยู่ข้างล่างแล้ว นั่งร้าน4ชั้นนะครับกะโหลกผมแตกครับหมอก็เลย เอากะโหลกออกไป ฝั่งซ้าย ครึ่งซีก หลังจากที่ผมรู้สึกตัวใช่ไหมครับมันชาชามึนๆครับผมงงๆครับ ตอนที่เกิดอุบัติเหตุผมไปเข้าห้อง ICU อยู่1คืนแล้วพออีกคืนหนึ่งผมก็ฟื้นเลยครับแล้วก็ รักษาอยู่ประมาณ7วันมันหมอจะให้อยู่ต่อแล้วแต่ผมแบบขอทำเรื่องให้ย้ายจากที่ศรีราชไปที่บ้านผมเพราะว่า ตอนนั้นผม ไม่มีที่อยู่ที่นี่ครับที่กรุงเทพ ผมก็เลยย้ายสิทธิ์รักษาจากที่ศรีราชไป ที่บ้านผมที่นครศรีธรรมราชครับ หลังจาก7วันนั้นผมก็กลับมาบ้านรักษาตัวหมอบอกถ้าจะใส่กะโหลกเทียมก็รอ6เดือนครับ ไม่ได้รับปริญญาครับแต่ มันทำอะไรไม่ได้ผมก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว จริงๆแรงบันดาลใจรูปนี้ผมได้มาจากตอนที่ผมสเก็ตทำงาน thesis ครับตอนนั้นผมมีความเครียดนิดหนึ่งเพราะว่าผมสเก็ตงานไม่ออกตอนนั้นเหมือนกดดันหลายอย่างเพราะว่าเพื่อนทำงานชิ้นหนึ่งไปกันหมดแล้วแล้วมีแค่ผมแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งคิดว่าตัวเองจะตามไม่ทัน <laughs> ก็เลยบอกอาทิตย์หน้าเหมือนอาจารย์เขาเรียกมาคุยว่าเนี่ยสเก็ตต้องมีนะเพราะว่ามันจะไม่ทันแล้วผมก็คิดกับตัวเองว่าถ้าเครียดอยู่แบบ ผมเขียนไม่ได้แน่แล้วผมก็เลยแบบว่าพยายามที่จะไม่สนใจแบบว่าอาจารย์จะพูดอะไรผมว่าผมอยากวาดอะไรผมก็วาดไปเลยตอนนั้นผมไม่มีคอนเซ็ปต์อะผมแค่รู้สึกว่าตัวเองอยากวาดอะไรก็วาดไปเลยโดยที่ผมไม่ได้มีเนื้อเรื่องหรือว่าคอนเซ็ปต์ของงานเท่าไหร่ แค่วาดออกมาก่อนที่ไปนำเสนองานผมไปฟังพอดแคสต์ใน YouTube เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความฝันเหมือนประมาณว่าความฝันมันเป็นพื้นที่ที่เราเอาไว้ปลดปล่อยความรู้สึกความนึกคิดอะไรเงี้ยครับเป็นอิสระผมก็เลยหยิบเอาเรื่องความฝันมาโยงกับสเก็ตของผมว่า โอเคงานของผมมันจะเป็นงานที่ไม่มีขอบไม่มีกรอบมาขีดนะครับมันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของผม แล้วผมก็คิดว่า เวลาผมเครียด ผมก็จะเอาบุคลิกของผมเนี่ยครับไปอยู่ในงานแบบตัวผม ผมอยากให้โลกแบบมันเป็นความคิดแบบเด็กๆครับอยากให้ต้นไม้พูดได้สัตว์อะไรพูดได้ครับเราครับพื้นที่ที่มันไม่มีขีดจำกัดนะครับปลดปล่อยความเป็นเด็กของตัวเองแต่ตอนนั้นผมก็ไม่เด็กแล้วแต่ว่างานผมมันจะสื่อว่าต่อให้เราจะแบบโตไปยังไงแต่ว่ายังมีความเป็นเด็กอยู่ รู้สึกว่าตัวเองได้เขียนงานออกมาในแบบที่ตัวเองอยากเขียนจริงๆแล้วทำให้ผมมีความสุขครับมันทำให้ผมอยู่กับตัวเองแล้วก็ทำให้คิดอะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ยมีตัวนี้ตัวละคร character ที่ผมออกแบบขึ้นมาเป็นแทนสัญลักษณ์ของตัวผมเองครับ ผมไม่รู้ว่าในเส้นทางศิลปินมันจะเป็นยังไงครับแต่ว่าเรื่องวาดรูปผมก็จะวาดไปตลอดครับเพราะผมชอบ <laughs> ฝากติดตามผมด้วยนะครับหลังจากนี้ผมก็วาดรูปแล้วก็ทำในสิ่งที่ผมรักต่อไปเรื่อยๆติดตามผมได้ที่เฟซนะครับเฟซเต้แล้วก็จุด TTAE.CNW ผมคิดว่าทุกๆปัญหาครับไม่ว่ามันจะเจอตอนนั้นที่เรารู้สึกว่ามันหนักมากๆแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันจะผ่านไปได้ครับ